เดี๋ยวพี่จะขออนุญาตประกาศเพลงก่อนนะ
ได้เลยค่ะพี่ดีได้เลยค่ะ
ประกาศผลและเพลงแล้วเดี๋ยวคุณโด
เดี๋ยวนัทบอกว่าใครได้เล่นเป็นอะไร
โอเค สี่สาวนี้ร้องเพลงนี้จ้ะ
หมดทางกันเพียง ที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนาน อยากยินใจความบอกใน กวี
ร้องได้กันหมด
ตราบใดที่มีรักย่อมมีวัน
มีปัญหา โอเค กันและกัน OST รักแห่งสยามใช่ไหม โดยออกัส ก็เป็นเพลงที่ จะประกอบในช่วงหนึ่งของละครเวทีเรื่อง
บอกเล่าก้าวที่10ค่ะ
บอกเล่าก้าวที่10เชิญนั่งสี่สาว ต่อไปอีกสี่คน